Gee stars สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินจะขอนำเสนอเรื่องราวของความเซ็กซี่ของน้องโนเกียสุธาศินีนะครับ เธอเป็นนางแบบลุคใสๆนะครับขวัญใจหนุ่มๆมากมายเลยนะครับ ความสวยของน้องโนเกียสุธาศินีศิริลักษณ์เธอเป็นนางแบบเจ้าเสน่ห์ของเมืองไทยนะครับที่ทำเอาหนุ่มๆหลายคนตกหลุมรักเธอไปพร้อมๆกันเลยนะครับล่าสุดนะครับเรามัดรวมความแซ่บมาให้แล้วและบอกได้เลยว่าขนาดเข้าวงการมานานแล้วแต่ความฮอตของเธอนั้นไม่มีวันลดลงกันเลยทีเดียว และต้องบอกได้เลยว่าเธอเป็นอีกหนึ่งพริตตี้และนางแบบสาวสวยนะครับที่มีแฟนๆติดตามมากมายในโลกโซเชียลนอกจากงานพริตตี้แล้วน้องโนเกียนะครับยังถือว่าเป็นนางแบบที่มีงานเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะงานถ่ายแบบและเชื่อว่าหนุ่มๆหลายคนนะครับน่าจะเคยผ่านตาผลงานของสาวน้อยคนนี้มาบ้างแล้วนะครับโดยเธอนั้นเคยถ่ายผลงานให้กับนิตยสารชั้นนำมากมาย นอกจากนี้น้องโนเกียยังเคยเข้าร่วมประกวดกับมิสแม็กซิมปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมาและเธอนั้นติดอันดับท็อป สิบห้า ของนิตยสารอารัวจนในเวลาต่อมานะครับเธอมีโอกาสได้เข้ามาเป็นพริตตี้และสร้างผลงานต่างๆมากมายให้หนุ่มๆติดตามไม่ว่าจะเป็นงานถ่ายแบบงานโฆษณาตลอดจนงานพิธีกรอิสระ และด้วยความน่ารักเซ็กซี่นะครับทำให้หนุ่มๆนั้นเข้าไปติดตามในอินสตาแกรมส่วนตัวของน้องโนเกียมากกว่า หกจุดสี่ แสนคนกันเลยทีเดียวนะครับ ด้วยความน่ารักสดใสนะครับแถมยังมีผลงานให้หนุ่มๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องแบบนี้ชื่อว่าชื่อของเธอนั้นจะยังคงไม่ห่างหายไปจากใจหนุ่มๆแน่นอนครับ และสำหรับช่องทางการติดตามของเธอนะครับแอดมินจะขึ้นให้ที่ด้านล่างนี้นะครับฝากกดติดตามและให้กำลังใจเธอด้วยนะครับ ครับและสำหรับคลิปนี้ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับและสำหรับตอนนี้แอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย